แห่ดูร่างทรงบอก สามตัวตรงตะเคียนยักษ์ เก้า ต้นให้หวยแม่น ชาวบ้านร่วมครึ่งร้อย แห่ดูร่างทรงวัดอัมพวัน วนาราม จังหวัดสุรินทร์ หลังงวดที่แล้วขอหวยจากต้นตะเคียนยักษ์ เก้า ต้น ออกตรงเป๊ะถูกกันทั่วหน้า มีชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คนแห่กันไปดูร่างทรง วัดอัมพวัน วนาราม วัดบ้านทุ่งราม ตำบลผักไหม อำเภอสิธรบุรี จังหวัดสุรินทร์ ที่นำเข้าทำพิธีขอโชคลาภจากต้นตะเคียนยักษ์ เก้า ต้น ที่ชาวบ้านช่วยกันนำขึ้นมา จากฝายลำห้วยทับทันเมื่อปี หกหนึ่ง เนื่องจากมีชาวบ้านถูกหวยงวดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ทั้งเลย สามเก้าห้า และเลขท้าย สองตัว หนึ่งห้า เป็นจำนวนมากจึงกลายเป็นที่ฮือฮาของชาวบ้านในพื้นที่พากันแห่กันขอโชคลาภ ด้านนายสุรพจน์แซ่ตั้ง อายุ หกสิบสอง ปี หนึ่งในคอหวยกล่าวว่าหลังทราบข่าวแปลกๆก็นำอาจารย์หรือเกจิชื่อดัง มีชื่อเสียงจากจังหวัดศรีสะเกษเข้ามาทำพิธีร่างทรง เพื่อที่จะขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน แบบเงียบๆจนกระทั่งงวดที่ผ่านมาคือ สามเก้าห้า และ หนึ่งห้า ทั้งบนและล่าง ถูกพอหอมปากหอมคอ ได้ซื้ออาหารการกินเลี้ยงครอบครัวในยุคสถานการณ์ไวรัสโควิดอย่างนี้ ทั้งนี้หลังจากที่บรรดาคอหวยพากันได้ทราบข่าวว่าจะมีเกจิอาจารย์ชื่อดังเดินทางมา เข้าร่างทรงที่วัด เพื่อจะขอโชคลาภจากแม่ตะเคียนทองเก้าต้น เวลา ยี่สิบนาฬิกา เมื่อคืนที่ผ่านมาเกจิที่เข้าร่าง ได้มาสามตัวตรงๆ ว่าบน สาม สี่ สาม และล่าง สี่ สอง เอาบรรดาคอหวยที่พากันมานั่งเฝ้า ต่างโล่งอกโล่งใจ พร้อมกับดีใจ เที่ยวชมหาเลขดังกล่าว ที่บรรดาพ่อแม่ พ่อค้าแม่ค้าที่นำลอตเตอรี่มาจำหน่ายในบริเวณดังกล่าว ในขณะเดียวกันบรรดาคอหวยกำลังเล็งหาเลขเด็ดอยู่นั้น มีแม่ค้าลอตเตอรี่นำลอตเตอรี่หล่นหนึ่งชุด ได้ทำหล่นหนึ่งชุด สองใบคือเลขสามตัว สามห้าห้า ทำเอาชาวบ้านพากันฮือฮาด้วย ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพที่แข็งแรง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์